สวัสดีครับ
เราจะไปศาลายา
เราจะไปศาลายาตอนนี้เราอยู่ที่
ศาลายา
สถานีรถไฟศาลายา เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไป
อุ้ยเสียงดังๆหน่อย
เราจะไปอะไร
นครอะไร
นครปฐม
ไปทำอะไรที่นครปฐมครับ
ไปไหว้พระ
ไปไหว้พระเราจะไปยังไงล่ะครับเนี่ย
ไปด้วยขึ้นรถไฟ
ขึ้นรถไฟไปเรามาขึ้นรถไฟที่ไหนครับตอนนี้
ที่
สถานี
สถานีศาลายา
นี่ซื้อตั๋วแล้วเหรอไหนขอดูหน่อยตั๋ว กี่บาทครับกี่คนเนี่ยไปกี่คน ไปกี่คน
ไปกันกี่คนครับ
0 บาทด้วยเหรอทำไม0 บาทอ่ะ
อาตานั่ง
เขาบอกรถไฟฟรีใช่ไหม
ใช่
ไหนดูดิไปกี่คนเนี่ย มีใครไปมั่งครับ
ป๊าป๊าแม่ตา
โอเคสถานีรถไฟศาลายา ช่องจำหน่ายตั๋ว เราขึ้นขบวนไหน
ไม่ใช่ ฝั่งโน้นอันนี้ฝั่งกลับ
ขากลับ
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นกลับไป
รถไฟมาหรือยังครับ
มาแล้ว
อยู่ไหน
นู้น <laughs> ไม่ใช่เหรอ
ไหน
252อ่ะ
อ๋อนั้น252รถกลับ
รถไปนู่นรถไปธนบุรี
รถไฟธนบุรี
รถกลับ
มาก่อนเขามาชานชาลานู้นไงครับชานชาลาที่หนึ่ง
ชั นชลานู้นเหรอ คือถ้าจะไปจากไหนไปทาง
เอามาทางนี้เหรอ
ฮะ
ป๊าป๊ามาเขาเข้ามาข้างในกัน ต้องโบกครับนะ ก็จอดครับ จากประจวบ
นี่
รถมาจากประจวบครับ
รถมาจากประจวบ
ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถ
รถไฟธนบุรีเข้าออกไปแล้วแล้วก็รถไฟ ของสายใต้กำลังเข้ามาเทียบชานชาลาครับ โอ้ดูไม่ทัน
ที่นี่สถานีศาลายา ผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่
ตรงนี้ก็ได้มั่ง
ตรงไหนดี
นี่ก็ได้
261รับส่งผู้โดยสารทางสถานีขึ้นกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินครับ
คนขึ้นรถไฟเยอะ
<laughs> อะไรนะ
นครชัยศรี
ดังๆหน่อย
นครชัยศรี
โอ้โห ชัด รถไฟวิ่งเร็วไหม แล้วรถไฟฟ้ากับรถไฟนี้ใครเร็วกว่ากัน อันนี้เหรอ <laughs> อันนี้เอามือออกไปได้ไหม ไม่ได้ ตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงฮะ
อะไรครับ
กลิ่นขี้วัวครับ ตอนนี้ถึงสถานีไหนครับ
นครปฐม
แล้วจะไป
นครปฐม
ไม่ต้องกระซิบไม่ต้องกระซิบแล้วจะไปไหนจะไปทำอะไร
ไปไหว้
ไปทำอะไรครับ
พระ
โอ้ยไม่ได้ยินเลย
ไปไหว้พระ
ไปพระอะไรครับ
ไม่รู้
พระอะไรพระปฐมอะไร
ครับผมใจดี
อยู่ตรงไหนไหนไหน โอ้โหยังมองไม่เห็นเท่าไหร่แสงมันจ้า ไหนดูสิ ใช่หรือเปล่าเอ่ยใช่หรือเปล่าเอ่ย เห็นแล้วจริงๆด้วย หลังจากเดินทางมาได้สักครึ่งชั่วโมงก็เกิดอาการหิวน้ำครับ
แข็งเนาะ
มาเข้าเซเว่นที่สถานี
ปลาเอา
ตอนนี้เรามาถึงประตูทางเข้า ทางด้านก่อนของคือองค์พระ
เดี๋ยวเราไปไหน
เรา ไป
เข้าไปกัน
เข้าไปกัน
โอเค ได้นั่งได้มาแล้ว มาแล้ว
นั่นไหนดี
นี่เอาเลย
ตอนนี้เรามาถึงองค์พระแล้วครับ
ไหนดูซิ
โอ้ย
โอ้โห
เมื่อกี้ทัดยืนอยู่ตรงนี้มองไม่เห็น
ก็เห็นแล้วไงครับเดี๋ยวเราไปไหน
เดี๋ยวเราไปไหว้พระ
โอเคไป โอ้โหนี่สาว อะไรอิสราเอลหรือเปล่าเนี่ย
ตน จะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ใช้ทุกคนสุภาพ
ตีข้างนอกไม่ใช่เหรอครับ
โดยส่วนใหญ่เราไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปถวายที่ดิน
ตีข้างนอก
สร้างบุญ
ทำไมจะไปตีข้างในอ่ะ
ที่ดิน เพราะว่าเวลาไม่พอบางทีติดภารกิจ มังคลลูกหลานของหลวงพ่อ มีอายุยืนยาวนานมีลูกหลานร่ำรวยมีชื่อเสียง
กี่ชุด
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครอบครัวมีความสุขทุกท่านนะ
ทำบุญแล้ว ด้วย
ก็ขออนุโมทนา
อ่ะถ้าจับคนทีจับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลืออีกอันเหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ ได้ยังครับ เอาเลย วันนี้คนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุด แต่ทำไมอะครับ
กลับมาเทใส่ทำบุญครับ
ระวังไฟมันโดนมือนะเนี่ย
ไปแล้วแม่เอามาคืนนี่คน
หน้ามืดอะตรงเนี้ย
ดูบรรยากาศสิเป็นไงมั่ง
หน้ามืดจังเลย อันนี้เป็นพระประจำวันเกิดทั้งหลายแหละนะคะ มีพระเกศ
ทัดตักแล้วให้ น้ำมันให้น้ำมันมันอยู่ในถ้วยหน่อยสิครับเอา
อุ้ยดัง ตรงเนี้ยจะหน้าไม่มืดเนาะ
ตักน้ำมันให้มันอยู่ในถ้วยหน่อย มาทำอะไรครับเนี่ยมาทำอะไรเนี่ย
มาเดินเวียนเทียน
เดินบริเวณนี้
เดินบริเวณ
เขาเดินกันทำไมครับ
เพราะว่ามาเวียนเทียน
เวียนเทียนเหรอ อ๋อ
ว่า
อะไรนะครับ
ผมสังเกตว่า
ทำไมครับ กระถางอะไรเนี่ย
สถานต้นไม้นี้คืออะไร
คืออะไร มันเหมือนกับ มันเหมือนสถาปัตยกรรมของประเทศอะไรเนาะ
จีน
นี่หุ่นมันก็ หุ่นอันนี้ก็หน้าตาเหมือนของจีนนะ นี่ก็มีอีก
ไปกับแม่ไปแล้วครับ
ตากับแม่ไปแล้วเดินสักรอบหนึ่งพอไหม
พ่อ
อันนี้กินหมดแล้วต้องไปไหนเนี่ย
ไปถังขยะ
หาถังขยะเจอไหมเนี่ยในเนี้ย
ไม่เจอ
ไม่เจอเลยเก็บไว้ก่อนนะ ทีนี้เราเดินรอบในแล้วเดี๋ยวไป
เดินรอบนอก
รอบนอกนะ
แล้วก็มาทาง
มีอีกแล้วเนี่ย มีอีกแล้วเนี่ย รูปปั้นจีนทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่รอสามก็นั่นน่ะ
รอสามมาปฏิสังขรณ์แล้วครับ
รอสามหรือรอ ไม่ใช่รอสามเดินที่บรรทุกเรือนั่นมาจากเมืองจีนนะ
เรือสำเภา คอควายคอควายต่อเลย 53แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุล กับจำนวนเงินที่ทำบุญ นี่คือมา ร่วมซื้อที่ดินถวายวัด ถ้าสังเกตดีๆที่ว่าเขามีที่ตีให้หรือเปล่าหาดูสิ หาเร็วหาเร็ว นาน ใหญ่ไหม อันนี้เป็น ด้านในขององค์พระ สังเกตว่าจะมีส่วนที่เป็น เจดีย์จริงๆสีขาวๆอยู่ด้านในอีกทีหนึ่ง ว่าไงครับ
ถ้าจะเข้าถ้ำครับ
แล้วมันจะไปไหนในถ้ำเนี้ย
ไม่รู้ครับลงไป ครับ
อ้าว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 หาเรื่องอีก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอามา
เฮ้ย มีเข้าถ้ำอีกแล้วอ่ะ ลงมามีเข้าถ้ำอีกแล้ว
ทางลง
อันนี้เป็นทางลง
นี่
นี่อะไร
ทางลงทางโน้นนี่ทางนี้
ไหว้พระมั้งนี่ไง ข้างในมีพระ
นี่ไม่ใช่ถ้ำ
พระแม่อุมา
พ่อรอด้วย ท่านอยู่ในนี้ป่ะ
พระพุทธรูปพันปี
มีทางออกไหมครับ
มีสองทาง
อ๋อมันโผล่อีกด้านหนึ่ง อ้าวใครเอ่ย ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่ในถ้ำครับ
โอ้โหท่านทำอะไรอยู่เนี่ย
ไหว้พระ
ทำฝีมือก็ทำใหม่
น้องทัศน์ทำอะไรครับ น้องทัศน์ครับ
ครับ
ฮะ
ใส่ทองอยู่ครับ
ใส่ตังเหรอใส่กระปุกก็ป่ะเนี่ย ใส่อะไรเนี่ย
บาท
เอา
อ้าวเหรียญ50มีด้วย
ชัด
ถ้าเดี๋ยวไปนั่ง
ชัดครับ เมื่อกี้นั่งรถไฟมา4 คนแล้วข้างหลังอีก2 คนมายังไงครับ ฮะ
ก็มาด้วยรถ
รถอะไร
มายังไงครับ รู้หรือเปล่า
ทัดยืนมาเหรอทัดได้นั่งไหม นานไหมแป๊บเดียวมั้ง
ครึ่งชั่วโมงครับ6 สถานีเฉลี่ยสถานีละ5 นาที
ใส่ไป
นี่ค่ะ
อ้าวห่อไอ้นั่นนะ
เขาไปให้คม
ผม
เอ้าพักแค่นี้เหรอ และครอบ
อะไรเอาใหม่สิ เขียนแล้วเหรอไหนดูดิ ไหนเขียนอะไร
เฮ้ยอย่าไปโหนถ้ามันจะล้ม
มันไอ้นั่นน่ะ